เห็นแล้วสดชื่น เห็นแล้วสดชื่นมาก
เป็นเด็กที่มีมารยาท
วันนี้น้องแนะนำเอ่อรถมอเตอร์ไซค์ให้อีกแล้วนะคะ ก็ลูกค้าที่พูลวิลล่านะคะ อยากได้มอเตอร์ไซค์สองคัน แล้วก็เอามาส่งให้ แล้วน้องอะใจดีด้วยไปรับให้ถึงที่พระตำหนักเลยค่ะ แล้วก็เราเอามาส่งที่นี่ที่นี่จอมเทียนนะคะ นี่ ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้ ชื่ออะไร
ชื่อปาย
ชื่อปายโอ
อันแน่
้
หนูหนูหนู
มาทำอะไร
อ้ายก็ฮักไผสิฮัก
รถน้องมีกล่องเก็บของข้างหลังเลยนะคะ น่ารักมาก ไปไหนกันเด็ก
เขานี่ให้อยากจะให้หนูเอาน้ำใส่กะละมังแล้วจะนั่งเล่นในในกะละมัง
อ๋อ จะเล่นกัน
เป็นที่เขาจะมีแบบคอนโดให้เช่าด้วย
<laughs>
你你你的是你的，左手。
น่ารักมาก
然后这个是签一张，啊，没有你，我不要我，这我左手你要签一张。
เออน่ารัก
So tomorrow I tomorrow I take the motorbike. No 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 no.
ขอบคุณนะคะที่แนะนำลูกค้าให้ ขอบคุณน้องยุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ See you tomorrow. Yeah.
เที่ยงนะคะ มารับรถได้เที่ยง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ Nice trip. Have a nice trip พัทยา Have a nice day. <laughs> บ๊ายบาย อากาศดีดี
บรรยากาศ